การปฏิบัติธรรมแค่พุทโธเนี่ยจะหาความสุขได้ แต่คนในโลกนี้ภาวนาไม่เป็นหาความสุขไม่ได้หรอก ถ้าคนเราเกิดมาในโลกนี้สงบใจไม่เป็น หาความสุขไม่ได้ ให้ถูกลอตเตอรี่ทุกงวดก็ไม่มีความสุข ถูกทุกงวดเลยลอตเตอรี่ แต่คนที่ไม่เคยสงบใจเลย พุทโธไม่เป็นเลย เขามีความทุกข์มากกว่าคนที่ไม่มีอะไรเลย เพราะอะไร เพราะเขาไม่เคยสงบใจได้ จะมีความสุขได้อย่างไร เพราะมันความสุขมันอยู่ที่ตรงตัวสงบ ที่พระพุทธเจ้าบอกสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สุขทั้งโลกกินอิ่มนอนหลับก็เกิดตื่นขึ้นมาก็คิดแต่เรื่องเก่าๆ คิดแต่เรื่องไม่สบายใจต่อไปอีก หรือกังวลแต่เรื่องใหม่ต่อไปอีก ถ้าเราภาวนาไม่ได้นะ เราไม่ต้องไปหาความสุขแล้ว โลกนี้ไม่มีความสุขให้เราแล้ว วิ่งไปยันตายก็ไม่พบแล้ว เพราะใจของเรานั้นร้อน สงบไม่เป็น หยุดไม่เป็น อันนั้นเราก็ต้องเป็นผู้ที่น่าสงสาร เป็นผู้ที่หาความสุขไม่ได้เสียแล้วในโลกนี้ ให้ดิ้นรนเท่าไรก็ยิ่งมีทุกข์มากเท่านั้น เราช่วยตัวเอง เรารักตัวเอง สงสารตัวเอง เพราะเข้าใจใจของเรา